สวัสดีครับขณะนี้เวลา สิบสองนาฬิกา สามสิบเอ็ดนาทีนะครับญาติธรรมทุกท่าน หลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธนะครับ ท่านได้จาริกธุดงค์นะครับมาถึง หน้าวัดอ่างทองนะครับนี่วัดอ่างทอง นะครับ ครับขณะนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธท่านได้จาริกธุดงค์นะครับมาถึงหน้าวัดอ่างทองแล้ว ตำบลอ่างทองนะครับ สาธุสาธุ นะครับตำบลอ่างทองอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับญาติธรรมทุกคนทุกท่าน ในขณะนี้นะครับ ตำบลอ่างทองอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ถึงจุดนี้แล้วนะครับญาติธรรมทุกท่าน นี่นะครับ สวยงามมากนะครับด้านบน ครับสวัสดีทุกสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุ สาธุสาธุครับนะครับ ก็ไม่มีฝนตอนนี้ก็แดดนะครับแดดจัดเลย สาธุครับผม ให้เจนี ซื้อน้ำมาถวายหลวงตานะครับอยู่ด้านหน้านะครับไม่รู้ว่าอยู่จุดไหนสาธุสาธุครับผม สาธุสาธุ คนท้องครับหลวงตา อ่ะ ท้องครับคุณหมอ ท้องเจ็ดเดือนคนนี้คนนี้ครับคุณหมอ อ่ะรอรับก่อนนะครับ ท้องหนึ่งนะครับ อ่าสาธุสาธุครับ เอาน้ำไปดื่มด้วยก็ได้พี่นะเป็นมงคลของหลวงตาไปหมดแพ็คเลยไม่ต้องแกะหรอกเอาไปทั้งหมดเลยคนท้องนะเอาไปหมดนั่นแหละครับ โอ้เจนีรอหลวงตาอยู่ตรงนี้ อ่ะ อ่ะ นะครับ มาเกือบไม่ทัน อ่ะ อ่ะ
หยิบหยิบได้ค่ะ
หยิบได้พี่หยิบได้อ่ะหลังเหลือจากที่ถวายหลวงตาแล้ว แล้วเขาออกเบอร์แล้วบอก อ้าว โอเคโอเค เจนีนำ น้ำมาถวายหลวงตาบุญชื่นนะครับแล้วก็ พระอาจารย์โย นะครับ
พี่คะหยิบน้ำกลับไปด้วยนะคะเป็นน้ำสิริมงคลค่ะ เป็นแพ็คได้นะคะที่เหลือเดี๋ยวมีน้องยกขึ้นเลยค่ะยกกลับไปแพ็คได้ค่ะ
สาธุสาธุครับ สาธุครับผม สาธุสาธุครับ อันนี้น้ำอะไรพี่ อ๋อน้ำปลายกขึ้นยกถวายเลยครับ น้ำปลาครับหลวงตา <laughs> สาธุครับ สาธุสาธุครับ สาธุครับผม นะครับ หลวงตาท่านก็ ถามนะครับว่าข้างในเป็นอะไรเป็นน้ำปลา กระเทียม นะครับ ครับเมื่อกี้หลวงตาท่านฉันน้ำนะครับก็เลยไม่หันกล้องเข้าไป
ยี่สิบพรรษาครับตรงนั้นแปดตรงนั้นหกครับ เดี๋ยวเตรียมน้ำผึ้งกันเข้าไปนะครับ มาเลยครับ สมุทรปราการครับ สมุทรปราการ
สมุทรปราการครับหลวงตา
วัดไหนครับ มาธุระที่ชุมพรเนี่ยก็เลยแวะ มา วัดในครับ สมุทรปราการ อ่าเจอก็เลยแวะต้องการ
นะครับเป็นภาพที่งดงาม
สมัยเข้าใจกันนะครับ
อ่ะถวายเลยพี่อ่ะมาถวายเลยครับ
ถอดรองเท้าถวายนะ
ถอดรองเท้าด้วย
ถวายให้นะครับค่าใช้จ่ายเนาะ
ครับสาธุครับ นะครับก็เป็นภาพ นะครับจริยวัตรที่งดงามนะครับที่ได้ถ่ายทอดนะครับ ให้ญาติธรรมนะครับทางบ้านได้รับชมนะครับ ท่าน มาทำธุระทางนี้นะครับท่านเห็นหลวงตา ท่านจอดรถรอ หลวงตานะครับเนาะ ท่านจอดรถรถรอหลวงตานะครับ สาธุสาธุครับผม อ่ะ ขอบคุณครับพี่ผมกินมาแล้ว <laughs> นะครับ เป็นภาพที่งดงามแล้วก็เป็นภาพที่ญาติธรรม หาชมได้ยากนะครับญาติธรรมทุกคนทุกท่าน นะครับ อ่าถ้าพรรษาเยอะกว่าหลวงตาท่านจะกราบนะครับ พรรษาเยอะกว่าหลวงตาท่านจะกราบแต่ว่า ถ้าพรรษาน้อยกว่าหลวงตาหลวงตาท่านก็ไม่ให้กราบนะครับ แต่ท่านจะรับ นะครับแต่หลวงตาท่านไม่ให้กราบนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดัมซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ